สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีของดีมารีวิวนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสาย healthy นะถ้าเพื่อนตามช่องผมจะรู้นะครับว่าผมก็รีวิวเกี่ยวกับพวก smartwatch มาพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เหมือนสะสมไงไม่รู้นะแต่ก็คือซื้อมาขายไป วันนี้เอามาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้นี่ Garmin ครับ Instinct สอง เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นโซล่านะครับ ก็คือโซลาร์เซลล์นั่นเอง เพราะนั้นทำให้การใช้งาน smartwatch แต่เดิมที่เราเคยเจอปัญหาว่ามันกินพลังงานทำให้มันใช้งานได้อะไรเรียกว่าไม่มีทางถึงเดือนแน่ๆนะ ถ้าถึงเดือนส่วนใหญ่ฟีเจอร์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่วันนี้ตัวนี้ครับ Garmin Instinct สอง เอ็กซ์ หน้าปัดขนาด ห้าสิบ มิลนะ แบตเตอรี่มันก็เลยใหญ่ขึ้นทำให้มีโซลาร์เซลล์พื้นที่ที่ใช้ในการรับแสงมากขึ้น ส่งผลให้นะครับ <coughs> ตั้งค่ามาตรฐานธรรมดาเลยนะ Standby วันนะครับ อยู่ที่ สามสิบ วัน up ครับ โอ้โห เยอะไหมบอกเลยว่าสุดจริงนะอันนี้บอกเลยนะครับ สวยมากนี่ผมซื้อมาเป็นออกสีแดงๆ แล้วเนี่ยอยู่บนข้อมือผมตอนนี้ละ เห็นไหม สวยมาก ในกล่องเนี้ยบอกก่อนว่าแทบจะไม่มีอะไรเลย <laughs> แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาจะให้ให้ให้ดูในกล่องก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ แต่จริงๆผมบอกมันก็แทบจะไม่มีอะไร ตอนผมแกะมาผมก็เข้าใจได้อะของมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นรายละเอียดพิเศษ ทีนี้manual คู่มือผมว่าก็ไม่ค่อยมีใครอ่านแล้ว กล่องฟิตมาก ไม่รู้จะฟิตไปไหนบอกตรงนะ แกะยากชิบเป่งอะตอนแกะอะตอนแรกว่าจะเอาซีลพลาสติกเก็บไว้ แต่ไม่มีปัญญา เพราะมันแน่นมากอะประมาณแบบโหพอดีเป๊ะอะจะโชว์เก่าเรื่องความแม่นยำในการผลิตกล่องเหรอ <laughs> อ่ะในกล่องมีอะไร <coughs> ตัวเก่าผมจริงๆผมมีพวก Garmin หลายตัวนะ บางตัวนี้ก็พังไปแล้วก็มีนะครับ ในกล่องเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมีอะไรบ้างวะ ก็มีสติกเกอร์ครับ ที่เขาให้มาทุกๆทีนะ Beat Yesterday กับ Garmin นะครับ แล้วก็มีคู่มือ ซึ่งผมว่าไม่มีใครอ่านนะ คู่มือนะครับ จะเรียกเป็นคู่มือไหมอาจจะแบบแค่ใบ warranty เฉยๆนะครับ ตอนแกะมาครั้งแรกนี่อย่าตกใจนะ สติกเกอร์นี่แปะนาฬิกามานะประมาณนั้นนะครับ ให้อะไรมาบ้างให้สายตามสไตล์ของ Garmin นะ Garmin เขาก็จะให้เป็นลักษณะแบบนี้แบบเสียบเข้า Garmin แต่ว่ารุ่นใหม่ๆจะเป็น Type C ไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมเป็น Type C ถ้าเพื่อนๆเห็นจะเห็นว่าในตอนนี้ที่ผมใส่อยู่ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่หมื่นหกพันกว่าบาท แต่ว่าผมบอกก่อนว่าผมได้มาในราคาที่ถูกกว่านั้น เพราะว่าไปซื้อมาใน Shopee นะครับ Shopee ได้ละผมไปกดโค้ดได้มาส่วนลดเลยนะ ส่วนลดด้วยนะ ไม่ใช่ coin นะ ผมได้ส่วนลดมา สองพันแปดร้อย กว่าบาท เพื่อนคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็บอกก่อนว่าอันนี้เป็น Garmin Official Store นะครับ เพราะนั้นนี่คือ Garmin ที่ขายโดยตัวแทนจำหน่ายชัดเจนนะประมาณนั้นเลย จี ไอ เอส บ้านเรานะครับ ใช้งานได้ เพราะว่าจริงๆต้องบอก Garmin มันจะมีขายแบบที่ฮ่องกงฮ่องกงอะไรด้วยนะ ก็คือมันไม่ใช่เวอร์ชันไทยนั่นเอง ตัวนี้คือเวอร์ชันไทยอ่ะ อืมนะครับ ดูดิ สวยไหม หน้าปัดเนี่ยเป็นขาวดำนะครับ บอกไว้ก่อน มันจะไม่ใช่หน้าปัดสี ตอนนี้จริงๆ Garmin ที่เขาทำออกมาขายก็จะมีเท่าที่ผมรู้นะก็มีสามหน้าปัดนะครับ ก็คือ monochrome เป็นจอลักษณะแบบ <coughs> แบบนี้ก็คือแบบเป็นจอขาวดำนะครับ แนวสไตล์ G-Shock กันเนาะแต่อีกจอหนึ่งก็คือ Chroma Display ก็คือเป็นจอแบบเป็นสีอะแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ได้สว่างในในที่ที่ร่มนะครับ มันจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าออกแดดนี่คือชัดมากนะครับ สไตล์พวก Vivo Active อะไรประมาณนี้ Forerunner อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นจะเป็นจอ Chroma Display ปัจจุบันก็จะมีจอ โอ แอล อี ดี สมัยใหม่ที่เขาทำออกมาก็คือสว่างสวยงาม แต่บอกก่อนครับกินพลังงาน อย่างเมียผมก็ใช้ตัว Epix สอง ตัวนั้นก็กินพลังงาน แต่ว่าเนื่องจากนาฬิกามันใหญ่ มันก็เลยกินกินพลังงาน แล้วก็ยังใช้งานได้หลายวันอยู่นะครับ ตัวเนี้ย runtime ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะ standby ได้นะครับ อยู่ที่ สามสิบ เท่าไหร่วะวันนี้อ๋อวันนี้ ยี่สิบสี่ วันแล้ว ตอนแรกมัน สามสิบ กว่าวันนะนะครับ แล้วก็มันสามารถจะรับแดดนะครับ แล้วก็ชาร์จพลังงานได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะโดยการสั่งงานของตัวปุ่มเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ ด้านข้าง สาม ปุ่มข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานี่อีก สอง ปุ่มนะครับ ด้านหลังเป็นเซ็นเซอร์ที่วัด heart rate นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัด heart rate ที่เป็นการเต้นหัวใจ วัดเรื่องของออกซิเจนในเลือดนะครับ มีการ track การนอน แล้วก็ตัวสายถ้าสังเกตดูนะครับ มีการทำโค้งมาเพื่อให้ใส่งานได้ใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้น อันนี้บอกก่อนนะครับว่าตัวเรือนใหญ่จริงแต่จริงๆผู้หญิงเขาใส่ได้เพราะว่าสังเกตไหมตัวข้อเขาลงมาถึงนี่เลยนะ โอ้โหเป็นไงดูดิอ่าและ end link เขาก็คือโค้งมารับอ่ะมันก็เลยกลายว่าใส่ได้นะครับ บางคนอาจจะชอบแบบบึดอึกถึกทนอะไรเงี้ยนะครับหน้าปกหน้าปัดเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเราไปใช้พวก Garmin เอ่อ ไอ คิว ที่อยู่ในตัวซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์มือถือ อันนี้บอกก่อนว่ามีให้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ track อะไรได้บ้างอันนี้ผมพูดเลยเยอะมากนะครับหนึ่งในฟังก์ชันที่ track กันอยู่แล้วแน่นอนพวกจักรยงจักรยานการวิ่งอะไรเงี้ยสามารถจะ add พวกเซนเซอร์ติดตามการปั่นของรอบขาจักรยานเรื่องของ power watt meter นะครับติดตามเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจโดยที่ไม่ใช้นาฬิกาเพราะเราไปยึดกับจักรยานไงถูกไหมอาจจะมี heart rate sensor เป็น chest strap มายึดที่หน้าอก หรือว่ายึดที่ที่แขนเนี่ยนี่ก็มีขายก็สามารถยึดตรงนี้ได้เพื่อเอาไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็น Garmin คอมพิวเตอร์ที่อยู่หน้าจักรยาน เยอะมาก ดำนงดำน้ำปีนเขาวิ่ง trail คือทุกกิจกรรมมันจะมีซอฟต์แวร์ที่ผนวกเข้าไปด้วยนะครับ เป็นเทรนเนอร์ให้เราประมาณนั้นเลยนะครับ ก็บอกเลยว่า work แต่แน่นอนครับด้วยความที่เป็น Garmin ลักษณะแบบนี้มันรับสายโทรศัพท์ไม่ได้นะ มันไม่มีเสียงลำโพงที่จะบอกว่ามารับสายโทรศัพท์หรือว่ามีไมโครโฟนในการสั่งงานมันเป็น โอ เอส ของมันเอง ราคาเนี่ย หมื่นหกพัน กว่าบาท ถ้าจะไปซื้อรุ่น Tactical นะครับ Tactical จะหลุดขึ้นไปอีกเท่าไหร่ หมื่นแปดพัน กว่า ซึ่งอันนี้คือเลยเลยเถิดไปเยอะ Tactical มันจะมีพวกโดดร่มโหมดจู่โจมอะไรเงี้ย ซึ่งบางคนบอกเอ้ยอะไรนะ Garmin ต้องมีโหมดจู่โจม มีในทาง Tactical ทางการทหารอะไรเงี้ย ก็คือแบบปิดการแจ้งเตือนทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะ คือไอ้นาฬิกาเนี้ยมันมีไฟฉาย บางคนจะบอกว่า smartwatch มีไฟฉายผมว่าไม่แปลกใช่ไหม แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ มันมีไฟฉายทั้งที่เป็นแสงแดงและแสงเหลือง เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูก่อน ความสว่างนี่ผมบอกเลยว่าน้องๆ iPhone เห็นไหม <laughs> มันไม่ใช่ใช้หน้าปัดมาเป็นไฟฉายเหมือน Apple Watch นะ บอกก่อนไม่ใช่นะ เห็นไหมกดอีกก็ปิด ทีนี้ถามว่ามันสามารถที่จะแบบว่า เห็นไหม สามารถที่แบบว่าเปิดโหมดในการทำงานในลักษณะที่ปรับไฟปรับอะไรได้ไหม ผมบอกก่อนว่าปรับได้แล้วครับ อย่างตอนนี้ถ้าสมมุติผมเปิดใช่ไหมนี่ ผมก็ปรับความสว่างได้เห็นไหมหรี่ได้ แล้วก็เป็นแสงแดงเห็นไหม เห็นไหม เวลาใช้งานกลางคืนแล้วปรับกลับเป็นแสงขาว แล้วก็ปิด จอไม่ใช่จอสัมผัสนะ จอไม่ใช่สัมผัสนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะ ผมบอกก่อนว่าผมใช้ทั้งที่แบบสัมผัสและไม่สัมผัสแหละ สุดท้ายแล้วผมว่าเอาเข้าจริงๆนะ จอสัมผัสบางครั้งในการออกกำลังกายมันค่อนข้างเรื่องมากรำคาญ เพราะว่าเวลาเราไปโดนน้ำมันก็เปลี่ยนใช่ไหม เวลาเรามือกอดหน้าอกอะไรเงี้ยมันก็ติด พวกนี้คือกลายเป็นว่าต้องกดปุ่มอย่างเดียวในการสั่งงาน ไม่มีจอสัมผัสนะครับ ดีไหมก็ดี บางคนอาจจะบอกว่าจอสัมผัสเองมันก็สั่งล็อกหน้าจอได้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ผมก็ยอมรับว่าได้ แต่ว่าบางทีมันก็แบบขี้เกียจไง อันนี้เลยตอบโจทย์มากๆนะครับ แต่อาจจะมีติ่งนิดนึงนะ ตามสไตล์ Garmin นะ ผมผมบอกเลยว่าภาษาไทยนะ ตัวฟอนต์ตัวหนังสือมันเล็ก มันไม่ได้ใหญ่เหมือนพวก smartwatch ที่เรือนใหญ่ๆอะไรเงี้ย อย่างที่ผมเคยใช้ก็จะมี Galaxy Watch หก Classic โดยรวมผมชอบมาก สายก็นิ่มใส่สบาย นี่คือใส่นอนเมื่อคืนนะ บางคนบอกโหใส่สายห้าใส่ตัวเรือนห้าสิบมิลใส่นอนเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าผมใส่จนกระทั่งผมลืมว่าผมใส่นาฬิกาอยู่ตอนนอนไม่รู้สึกเลย ปกติจะอึดอัดนะ อันนี้ไม่ แล้วก็ตัวเรือนน้ำหนักอยู่ประมาณ หกสิบกว่ากรัม เนื่องจากว่ามันเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ค่อนข้างเบา ถือว่าเจ๋งมากนะ ก็เรื่องของการออกแดดนะ ถามว่ามองเห็นชัดไหมผมบอกเลย โคตรชัด เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สวยเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป โดยรวมถือว่าชอบมากนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหนนะ วันนี้อยากจะมอนิเตอร์สุขภาพร่างกายของตัวเอง หรือว่าเอาไว้ใช้ในการใช้งานที่เป็น smartwatch เดินทางต่างประเทศไม่อยากจะพกที่ชาร์จ ผมบอกเลยไปต่างประเทศนี่ก็ไม่ต้องใช้อันเนี้ย เพราะว่ามันอยู่ได้ สามสิบ กว่าวัน คุณไปเที่ยวต่างประเทศ สามสิบ กว่าวันไหม ไม่จำเป็น ยกเว้นครับว่าถ้าคุณใช้ จี พี เอส ต่อเนื่องอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็แน่นอนมันมีโซลาร์เซลล์ที่ช่วยในการชาร์จพลังงาน แผงโซลาร์เซลล์คือจอมันนี่แหละ จอมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานเลย เพื่อนคนไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมบอกก่อนผมได้ Shopee Coin มาเนี่ยเป็นส่วนลดนะเป็นส่วนลดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเป็น coin คืนมาให้ใน Shopee นะ สองพันแปดร้อย บาทนั้นจากเดิมที่ผมซื้อ หมื่นหกพัน กว่าก็เหลืออยู่แค่ หมื่นสี่พัน นะประมาณนั้น วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ